แบบนี้นะครับ ตอนแรก ไม่ดีใจเลย
เห็นว่าฝาเหลือ เห็นว่าฝาเหลือจะทำห้องน้ำต่อใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยวอันนี้เอาฝาด้วย ยังเป็นห่วงแม่อยู่ แล้วอยู่กันกี่คนนะ
อยู่กัน3 คน
ครับ
ไม่ให้ตกเกณฑ์เยอะตกเกณฑ์เยอะมันจะเสีย
ครับ
ชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
ครับเสียชื่อครับเจ้าของตำ
อะไรมือ
ครับผม ก็ขอบคุณท่านที่อย่างนี้ครับว่าง่ายๆท่านมาเป็นห่วงอย่างนี้ก็
คุณครับสวัสดีครับหายเร็วๆเอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ที่อูเนี่ยนะ อ้าว เดี๋ยวท่านสมศักดิ์ไม่ไปแล้วเนี่ย เอาไว้ใช้
เดินแข็งแรงอยู่ครับ ครับในเดินในบ้านนี้เดินซื้อของได้อยู่
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสอง
สุทินฝากมา
ยังคุยเหรอ
สามถุงสามถุง
ตามทุง
ครับ
เขามาถ่ายรูปให้ยัง
มาวันเนี้ยมาเช้าเนี่ย
จังหวัดเขาไม่ว่างเขาก็เลยให้เรา เอาเจ้าของหมูเตรียมตอบคำถามด้วยจ้า
มาขุดหลุมเองอ่ะ แล้วก็ ท่านฝากมา3 ถุง
เอา
อันนี้ยกไปก่อนยกไปก่อน
เอาวาง
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับหนึ่งสอง
ครับผม
อีกรูปหนึ่งนะครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสอง
ขึ้นไหม ค่อยชั่วขึ้นนะครับ ที่ไม่เคยหายก็
แต่ว่าจะเดิน
ถ้า ไม่ความยุบลงประมาณเมตรนึงครับถ้าระดับน้ำ
อย่า
ครับแต่ก็
อ่าน มีอะไรลองเปิดดู
แมสก็มีก็อะไรเนี่ย
มี ในนี้ก็พอมีอยู่
เอาไป
24,000ค่ะท่าน แล้วมีค่าแรง2,000
ซื้อไม้
ให้ไม้มา
24,000แล้วก็ค่าแรงจากไหนนะ
ค่าแรงเราให้เขา2,000ค่ะ
น้ำออกได้แต่ผมจะไหวให้มามันท่วมไปไงก็เอา
ของน้ำเซตแรกอ่ะ
ข้างในจะมีคุณลุงตาบอดอยู่คนหนึ่งค่ะ
อ๋อ อายุเท่าไรแล้วอ่ะ ตาบอด
ที่เราไปหมู่ 8เมื่อกี้นะผมก็แก้ปัญหาโดยใช้ไดไปสูบไว้ครับ
อ๋อ <laughs> ดูละครด้วย
อัน
อันนี้เป็นพวกถุงเป็นพวกข้าวเป็นพวก90นะ
นี้ถุงยังชีพครับ
87
ไม่ได้อาจจะให้หวยก็ได้นะ 89
89 89
อันนี้มัน ขึ้นยากหน่อยแล้วมั้งนะ ทำราวให้หน่อย ทำลายตอน เพิ่มขึ้นแล้วเนาะ
ถอยหลังขึ้น
เกาะ ค่ะ ได้
ไม่ต้องเข้าแล้ว ไม่ต้องเข้า คนแกป่วยกระทันหัน